นี่คือหลังจากฉีดฮอร์โมนทุกเจ็ดวันนะครับ กิ่งก้านสาขามันจะเลื้อยมาถึงปกดินเลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เลื้อยออกมาแบบ ต่อยอดได้ดีมากเลยครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนแล้วก็ใช้โกดวัน ชุดของโกดวันนะของคุณหน่อย ดีมากๆเลยครับ อันนี้คือทุเรียนมูซันคิง อายุหนึ่งปีสิบเดือนครับ กิ่งเลื้อยไหลย้อย อันนี้เพิ่งฉีดนะเพิ่งฉีดเสร็จ เมื่อเช้านี้ ลองดูหน่อยครับว่า เป็นยังไงบ้าง